ผลสำเร็จของโครงการพลังงานสัญจรนะครับมี 2 อย่างด้วยกันนะอย่างแรกคือนะครับกลุ่มเป้าหมายคือนักเรียนที่เราเข้าจัดกิจกรรมเนี่ยก็ได้ความรู้ความสนุกสนานได้ทดลองได้ลองทำกิจกรรมกับโครงการของเรานะครับและสามารถนำความรู้นั้นเนี่ยไป บอกต่อพ่อคุณแม่ที่บ้านได้นะครับสองก็คือกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มอาจารย์กลุ่มคุณครูที่อยู่โรงเรียนนะครับก็สามารถนำสื่อความรู้ที่เรามอบให้กับทางโรงเรียนเนี่ยรวมถึงความรู้ที่เราให้ด้วยเนี่ยนะครับไปใช้ ส่งต่อไปทำสื่อการเรียนรู้ไปจัดค่ายวิทยาศาสตร์ต่างๆในโรงเรียนถือว่าเป็นการต่อยอดความรู้ที่เราให้ไปอันนี้ถือว่าในฐานะวิทยากรเนี่ยถือว่าเราประสบความสำเร็จสูงสุดของโครงการนี้ครับเรื่องพลังงานเป็นเรื่องสำคัญและพลังงานกำลังจะหมดไปในอนาคตอันใกล้
ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยการที่จะทำอย่างไรให้คนไทยของเราเนี่ยมีจิตสำนึกด้านการใช้พลังงานอย่างถูกต้องเนี่ยนะครับก็ต้องเริ่มจากเด็กๆก่อนนะครับเพื่อโตไปในอนาคตเนี่ยเขาจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีจิตสำนึกรู้ว่าควรจะใช้ไปอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดและทำอย่างไรที่จะทำให้ลูกหลานของเราเนี่ยมีพลังงานใช้ต่อไปในอนาคตครับ